สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับ 10 เดือน 10 2024 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อะไรนะ เป็นวันช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมผมก็ ซื้อเม็ดกาแฟแหละครับ ซื้อตัวเดิมแหละ <laughs> ก็เป็นการติดกาแฟนะครับ เป็นความรื่นรมนะชีวิตเราได้กินกาแฟอร่อยๆก็โอเคอยู่นะ ชวนท่านดู52 Week High นะครับ แล้วก็ Top Gainer นะ DR ด้วยนะฮะ ก็เลยไม่เชียร์นะครับว่าแค่ชวนท่านทำการบ้านนะ อย่าลอกหุ้นครับ เพราะว่าไม่แม่นฮะ ต้องบริหารจัดการให้ดีนะ เรียนรู้จาก Position Sizing Exit Trading Management นะฮะ แล้วก็ เทรดตั้งอยู่บนระบบที่ให้ Positive Expectancy นะฮะ นี่ครับเซตเป็นงี้ฮะ ก็ เคลียร์ทำ52 Week High ได้แล้วก็ยืนไม่อยู่นะ หุ้นนับ2 Week High วันนี้มี 18 ตัวนะฮะ AAI ครับ ก็ไม่ แค่ เคลียร์ครับ แค่เคลียร์ Advance ก็ถือว่าทำ52 Week High ได้นะ แล้วก็ยืนอยู่ด้วยนะ แต่ว่าก็ทิ้งไส้นะฮะ BMS CITH นะครับ อะไรวะเนี่ย ยืนไม่อยู่นะครับอ๋อ เคลียร์ครับ2 Week High อะไรยืนไม่อยู่เนี่ย B set 100 คล้ายกันไหมB set ยืนได้นะฮะ นี่ครับยืนได้ครับ CCET พวกเนี้ย ผมก็มีครับ เพราะว่าสังเกตว่าเฮ้ยเสร็จมาละ มันก็จะมาครับ ETF นะก็ล้อตามเสร็จไป CT ก็โอเคครับ สวยงามครับนะ ทำ New High ได้นะ Delta ก็เช่นกันครับทำ New High ได้สวยงามฮะ Ferrari ไว้เข้าใหม่ไปไง เอา ยังครับยัง เกา ทำ New High ได้ครับ Hermes ครับ Hermes ก็ ยังนะครับ DR นะครับสองตัวนี้ Hermes กับ Ferrari นะครับเนี่ยข้อดีคือเนี่ยมี DR เข้ามาทำให้ผมว่านะ การลงทุนนั้นจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ Tech นะครับเป็นไง แค่เคลียร์นะครับแค่เคลียร์ InTouch ตระกูลครับตระกูลเขา Advanced InTouch เกาเนี่ยตระกูลเดียวกันนะฮะ ครอบครัวเดียวกัน KTB ก็ ยืนไม่อยู่นะฮะ Novo B ครับ นี่ก็ DR นะครับ เป็นไง เปิดแก็บแล้วก็ ก็ยืนโอเคได้อยู่นะ ปิด New High ได้อยู่นะ สูงกว่าเมื่อวานครับ PT เนี่ยได้แค่ ชนครับ Rocktech เม็ดตกเขียว ทีเด็กครับ มาแล้วครับ ETF สวยครับ ทีเด็กเดี๋ยวนะ ทีเด็กผมมีไหมเนี่ย เดี๋ยว ไม่พลาดไม่พลาด True ครับ ปิด New High ได้ครับ สุดยอดครับ True เป็นไง ก็ต้องมีสิครับ WHAUP ทำ Excalibur ละ ก็ ไม่รู้ยังไง <laughs> Excalibur สัญญาณ top อะครับ สัญญาณ top นะ Climax top นะครับ มีตัวหนึ่งเว้ย DDD นี่ครับ Excalibur ครับ จบเลยครับ <laughs> ทุเรศเลยนะ Excalibur ต่อมาครับ มาดู Top Gainer กันนะ Top Gainer มีลิงไหมวันนี้ ไม่มีครับ SCN เนี่ย เกือบลิง CCET ก็ว่าไปแล้วเนาะเกือบลิงนะครับ LTS All Time High ครับ แต่ก็ ยังกล้าๆกลัวๆนะฮะไม่แรงซื้อไม่แรงสักเท่าไหร่นะ THCOM ครับ ต้องมาสิครับแหมครอบครัวเข้ามาละ52 Week High จ่อนะครับ มาทั้งครอบครัว SMT ขอไป ผมเป็นหวัดนะฮะ นี่ก็จ่อนะฮะ ACG อะไรเนี่ย Inset อ้าว Inset เนี่ย พอได้นะ Inset นะ ขอดูภาพใหญ่ เฮ้ย ก็ไม่เลวครับ มันมีโมเมนตัมครับ แล้วก็พยายามที่จะไปต่อนะ Inset เนี่ย Inset 3.14เหรอ ว้าแย่จัง ต่อมาครับIn iTel ครับ เทลก็แค่วิ่งขึ้นนะครับ ADB ก็มีพลังนะ ดีด2วันเขียวครับ พินฮะพิน พินก็ดีดขึ้นดีครับพี่วัดนะฮะTRV อะไรเนี่ย WPH น่าสนใจครั้งที่แล้วล้มเหลวครับครั้งนี้จะยังไงนะฮะ MK มั่นคง คู Vice CKP ไอ้ CKP นี่ก็ไม่เลวเนาะนะ เดี๋ยวขยายหน่อย CKP อ่าฮะ ก็ว่ากันไป ลากไปเรื่อยนะ DR ครับ เป็นยังไง DR วันนี้ ASML 01 บาบา80ก็เหมือนอยากจะขึ้นเนาะ ไปตู้80เด้งเล็กน้อย BYD com 80ดีดขึ้นนะครับโอเค ใช้ได้ CN 01อะไรเนี่ย CN Tech 01อะไรDBS 19เว้ยเริ่มมีแววเว้ย E1 ครับE1 ทะลุแล้วครับ E1 มาแล้วฮะนี่ครับ น่าจะทะลุท้ายตลาดมั้ยเนี่ย Ferrari 80 Gold 19 Air Made ปั๊บแล้วเนาะ HK 01ก็ดีดขึ้นสวยนะ HK 13เด้งขึ้นเล็กน้อย HK CE 01เด้งขึ้นเล็กน้อย HK Tech 13ล่ะเนี่ยนะ ดีดขึ้นเล็กน้อยนะฮะ Honda อยู่ในฐานนะครับ เจปังเป็นไงเอ้ยก็พอได้นะฮะ L'Oreal ยืนดี LV หรือวิตตองเป็นไง มิตซู 19 อะไรเนี่ย ทำไมยิ่งมายิ่งลงวะ MUFG 19 อยู่ในฐานนะฮะ ไหนวะ NDX 01 ก็ ทะลุ super trend ได้เล็กน้อยนะฮะ Novo B80 ว่าไปละ ผิงอัน 80ดีดขึ้น Sanofi 80 SIA 19 Singtel 80 SMFG 19 Sony 80ก็สร้างฐานใช้ได้ Star 5001 อ้าวร่วงเฉย สเต็ก 19 Tencent 80ก็ยืนอยู่ใน super trend นะฮะ ไทยเบฟ 19 โตโยต้า 80 อะไร ยูนิโคล 80 เฮ้ย ยก high ยก low นะฮะ UOB 19 Venture 19 VNM ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ VNM 19 เป็นไง โดนเทครับนะฮะ แต่ก็ยัง เรียกว่าปิดสูงกว่า IPO นะครับ 0.03 สตางค์ฮะ สุดท้าย เสี่ยวมี่ 80 นะฮะ ก็ยืนไปได้ครับนะฮะ ก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ